ครับผมชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับนะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับผม อ่าเป็นต้นกล้านะครับเนาะที่เพิ่นหว่านไว้แล้วครับผมกำลังงามเลยครับผมฝนตกมาครับผมมาเบิ่งทางนี้ครับผมนี่ต้นกล้าที่เพิ่นหว่านไว้นะครับเนาะ ทางนี้ทางพู้นกำลังเริ่มไถแล้วครับพู้นน่ะ ขยันเนาะครับเนาะ เริ่มไถไว้แล้วไถ ที่ไถไถอ่า ไถพรวนเนาะครับเนาะ ไถพรวนไว้ครับผมไถกบหน้าดินนะครับเนาะไถกบไว้ พุ่นครับผม ลงมาเบิ่งลงมาเบิ่งบ่เห็นบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วลงมาเบิ่ง <laughs> ลงมาดูครับลงมาดู ถามนะครับลงเบิ่งหยังเพิ่นว่า <laughs> นะครับผมเก่งนะครับผมเพิ่น ขยันขนาดเลยนะครับเนาะจมอ่า ผานไถใส่นะครับผมคนเดียวนะครับผม นี่ครับผม เป็นอ่านาเครือญาติกันครับผมเครือญาติกับทั้งอ่าแม่บ้านนะครับเนาะ นี่ครับผม งัวก็เป็นของเพิ่นนะครับผมนะครับผมงัวก็ได้ ก็เป็นของเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับผมบ่อยากซูมให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับผม มาเฮ็ดนะครับเนาะ ไถ นะครับผม เดี๋ยวว่าอยากพาย่างไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ อ่าเพิ่นไถแบบใด บ่อยากก็ไถคือกันนะครับเนาะแต่ว่าก็ บ่ได้เฮ็ดนำบ่ได้เฮ็ดนะครับเนาะมาเบิ่งเพิ่นเอา <laughs> ช่วงนี้มาเบิ่งเอานะครับเนาะมาเบิ่งเพิ่นเอาครับผม ครับผม <laughs> เอาสู้ๆสู้ๆ เป็นเครือญาตินะบ้านใกล้ๆกันครับผมนี่ก็ใกล้ๆกันนะครับเนาะ เขาเจ้ามาไถ อ่าบ้านอ่าที่ภาคอีสานมันก็สิว่าไถฮุดไถฮุดนานะครับเนาะไถฮุดนาไว้ เพราะว่าตัวนี้ทันได้ไถเนาะแต่ก็สิเป็นแบบนี้ครับถ้าบ่มีน้ำนะ ก็สิเป็นอ่าแบบไร่นี่นะครับเนาะแบบ ตัวนี้ครับผมแต่ว่าอ่ามีตัวนี้มีน้ำก็เลย เดี๋ยวผมว่า คือไถแล้วนะครับเนาะยังบ่ทันแล้วครับผมนี่ กำลังเริ่มนะครับเนาะเพิ่งจะเริ่มไถครับผม ก็สิทางนั้นก็สิเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับเนาะเป็นอีกของอีกผู้หนึ่งอีกต่างหาก อ่า แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นบ่แม่นเครือญาติกันนะครับแม่นแม่นแต่ตัวนี้ครับตัวที่เพิ่นไถอยู่นี่คนที่ไถอยู่นี่ครับเพิ่นเครือญาติกัน นะครับผมทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะพอปานนี้ครับผม ชีวิต อ่า ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ ทำมาหาอยู่หากินครับผม นี่เป็นกล้านะครับ ที่เพิ่นหว่านไว้ครับผม หอม หอมกล้าครับผม <laughs> กลิ่นหอมเนาะเนาะ กล้านี่สิมีกลิ่นหอม เพิ่นว่าข้าว กขหก พะนะ กลิ่นหอมครับ หอมกล้านะครับเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เคยสัมผัสก็อาจสิบ่ถูกกลิ่นนะครับเนาะ บ่รู้จักว่ากลิ่นนี่เป็นกลิ่นอิหยังนะครับผม แต่ว่าบ่าวหยัดได้มายืนอยู่ใกล้ๆก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าเป็น อ่า กล้า กขหก แถวนี้ใส่ กขหก ครับผม นะครับเนาะ ย่างพาเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ <laughs> นะครับ บางคนอาจสิบ่เคยเห็นนะครับเนาะ ผู้นั่น แต่ว่า อ่า บางคนก็สิเคยเห็นแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ เบิ่งแล้วเคยเห็นแล้วก็เห็นอีกก็บ่เป็นหยังครับผม วิธีการไถ ไถนานะครับเนาะ ไถ ไถค้น หรือไถนาฮุดนะครับเนาะ บ้านอีสานเพิ่นสิเอิ้นไถนาฮุด หรือไถกบ อ่า ไถกบเนาะครับเนาะ ไถกบ ไถดะ มันก็สิว่าไปตาม อ่า ภาษา อ่า ภาคกลางเพิ่นนะครับเนาะ ไถเพื่อไว้ต่อไปก็สิได้ไถอีกนะครับผม ไถกบให้หญ้าตาย แล้วก็เวลาเราสิดำก็มาไถอีกเทื่อหนึ่ง แล้วไถปิ้นคืนนะครับผม ก็สิไถผ่ากลางเข้าไปแล้วก็กบ ไถกบร่อง เพิ่นเอิ้นไถกบร่องเนาะครับเนาะ อ่า ก็สิ แล้วก็สิคาดนะครับเนาะ บางคนบางหม้องบางพื้นที่เพิ่นก็สิ ถ้าเหลียวเบิ่งแล้วบ่มีหญ้าขึ้นหลายเพิ่นก็สิคาดเอาเลยก็มีนะครับผม นะครับผม วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาครับผม ทุ่งนาที่กว้าง กว้างใหญ่นะครับเนาะ ก็เป็นป่า ทางพุ้นก็สิเป็นป่า อ่า ป่ายางแหน่นะครับเนาะ ก็สิมีสวนอ้อยนำ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อที่แวะมากดไลค์กดแชร์ครับผม